ทุกคน ตัวแรงครับทุกคน ทักทายเพื่อนยามเย็นครับผม สวัสดีเพื่อนทุกท่านอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนทุกท่านมาฟังเสียงนะครับผม ว่าเสียงจะเร้าใจขนาดไหนนะทุกคน กับรถไถซิ่งคู่ใจกับวัยรุ่นไทบ้านนะทุกคน มาทุกคนฟังเสียงนะครับผม ไป ท่อแต่งนะทุกคน เสียงท่ออยู่ตรงนี้นะทุกคน โอ้ เสียงไม่ได้ออกอยู่นู่น เสียงออกอยู่นี่นะ เยี่ยม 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 ตอนแรกผมเข้าใจว่าเสียงออกอยู่ตรงนู้นนะทุกคน ผมเข้าใจผิดนะครับผม <laughs> เสียงมาออกอยู่ตรงนี้ ท่อคู่นะทุกคน โอ้ ไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับทุกคน กับรถไถคู่ใจนะครับผม โอ้